นะวันนี้ร้อนอบอ้าวนะ เห็นว่าจะมีพายุฤดูร้อนนะนะ เป็นห่วงลูกเณรกันนะที่โน่นจะร้อนกว่านี้อีกนะเนี่ยช่วงฤดูร้อนนะ วันนี้ก็ ปิดทอง พระ ปางบรมสุขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นะก็ อนุโมทนาบุญกับโยมสุวรรณรัตน์กับโยม วิเชียรนะ นะ ช่างก็เร็วเหลือเกินนะ พอรู้ว่าจะได้ตังค์มาเร็วมาก <laughs> สองวันเสร็จเรียบร้อย นะ แล้วก็เลยได้โอกาสให้ จารึกชื่อของเจ้าภาพไว้ด้วยนะที่ฐานพระ ทั้งสามองค์นะทั้งพระพุทธเจ้าน้อยด้วยทั้งพระ นะปาง ตรัสรู้ด้วยนะแล้วก็ปาง ปรินิพพานนะ นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นี่ก็เหลืออยู่ฉากหลังนะตอนนี้ก็รอช่างเงียบกริบอยู่เลยตอนนี้ <laughs> ยังไม่มาเลย นะ นี่ถ้าโยมผ่านเข้ามาก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไม รอบๆโบสถ์มันรื้ออะไรกันนะ <laughs> ก็รื้อแผงสเลดออกมา ชิดรั้วด้านนอกตัวนี้นะ เพราะว่าอยากจะขยายพื้นที่ ให้มัน คือเบื่อหน่ายที่จะต้องเลื่อน บานสแตนเลสเลื่อนเข้าเลื่อนออกกันทุกวันอาทิตย์นะพังแล้วพังอีกก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกก็อยู่นั่นนะเหนื่อย นะแล้วก็มาติดไว้ใต้ตัวอย่างนี้นะ จะไม่ต้องเลื่อนอีกนะ นี่ตอนนี้เก้าอี้หลุย ก็สั่งมาครบเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งหมดก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามสิบ สามสิบเจ็ดตัว สามสิบแปด สามสิบเก้าตัวนะ นะ สั่งมาครบเรียบร้อยแล้วสำหรับรอโยมแล้วก็ อาสนะสำหรับพระสวดขาตั้งพัดรองอะไรมาครบหมดแล้วตอนนี้ นะ รองาน เตรียมรองานก็กะว่าจะเอามาลองจัดดูว่า ก่อนวันอาทิตย์เนี่ยนะจะลองจัดดูรอให้พระกลับมาก่อน จัดแล้วมันจะสวยงามขนาดไหน นะ มันก็อนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมทุกท่านนะที่มีส่วนร่วมใน กิจกรรมต่างๆของวัดนะวัดวังหินดำเนินงาน มาถึงวันนี้ได้ก็อาศัยญาติโยมนั่นแหละนะช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะ ขาดเหลืออะไรก็บอกโยมโยมก็ช่วยกัน นะก็อย่าช่วยแค่เรื่องของวัตถุนะช่วยกันปฏิบัติด้วย นะช่วยกันศึกษาธรรมะด้วยนะ วันนี้ก็มีโยมมา ขอพบ ฟังอาจารย์ ทางเพจณวังหิน อยู่บ่อยๆก็เลยจะเอาพ่อมาฝาก <laughs> ให้ไปปฏิบัติ ก็เลยถามว่าพ่ออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยแปดสิบห้าแล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหม นะ พ่อก็ปฏิบัติอยู่ ชอบฟัง สายวัดป่า นะแต่ว่าทำไมโทสะแรงจังเนี่ยนะ เนี่ยนักปฏิบัตินะ นี่ถ้าเอาแค่สงบอย่างเดียวนะเวลาโทสะเกิดก็แรงนะเรื่องธรรมดานะ นะ ถ้าไม่รู้วิธีการเจริญสตินะ นี่ถ้ารู้วิธีการเจริญสติเนี่ยมันก็ไม่แรงขนาดนั้นนะมันจะรู้ทันเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนกระทั่ง นะ โทสะโผล่ปุ๊บก็รู้ปั๊บดับปั๊บไปต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนั้นแหละนะ นี่ถ้าสติยังไม่มีกำลังก็จะ วุ่นวายปั่นป่วนอยู่อย่างเงี้ยนะการภาวนาเป็นอย่างนั้น นะยิ่งถ้าอายุมากก็ยิ่งยากหน่อยนะ นะ เพราะมักจะลืม ถึงเวลาก็นั่งสมาธิอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเวลาที่จะเจริญสติต่อเนื่องไปเนืองๆตลอดทั้งวันเนี่ยส่วนมากมักจะลืมกัน นะนี่คือปัญหาของผู้สูงอายุนะ มันก็ญาติโยมก็ นะช่วยกันฝึกตัวเอง นะอันนี้จะเป็นสิ่งที่ บ่งบอกถึง ภาวะแห่งความเป็นชาวพุทธของเรานะ นะ ถ้าบอกว่าเป็นลูกศิษย์วัดวังหินนี่ต้องต้องเป็นนักภาวนาอย่างนั้นนะ นะ หรือจะบอกบอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นู่นหลวงพ่อนี่อะไรก็แล้วแต่นะ อย่าให้เสียชื่อครูบาอาจารย์ นะหลายคนชอบอ้างชื่อครูบาอาจารย์ที่ท่านมีชื่อเสียงนะ นะแต่ดูพฤติกรรมมันคนละเรื่องกันนะอย่างนี้ก็มี นะไปกราบมาแล้วไปกราบเอาบุญนะ จะเอาทำไมนักหนาบุญเนี่ย ไม่ใช่มากราบเอาบุญนะ นะกราบเอาธรรม กราบแล้วเอาไปทำนะ เป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่งั้นก็จะได้แค่บุญแค่นั้นแหละ นะ บุญชั่วครั้งชั่วคราวอะนะฮะที่เหลือก็บาปล้วนๆนะ มันจะเป็นอย่างนั้นพอสติไม่รู้ทันนะ นะปรุงแต่งไว้สารพัดแล้วทีนี้ ในการภาวนาเนี่ยจึงเป็น สิ่งที่จะ เป็นเครื่องมือในการบ่งบอกได้ว่าเราเป็นชาวพุทธที่แท้จริงหรือเปล่านะเพราะพุทธศาสนาได้เป็นศาสนาแห่งการ ปฏิบัติ ศาสนาแห่งการลงมือทำ นะเป็นกรรมวาทีวิริยะวาที กิริยะวาทีนะ นะพระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น นะคำว่าวาทีหรือวาทะเนี่ยก็คือ นะ เป็นศาสนาแห่ง ความแห่งแห่ง จะเรียกว่าอะไรอ่ะ นะคำว่าวาทะวาทะเนี่ยถ้าสายในสายปรัชญาเนี่ยเขาก็จะเรียกกันอย่างนั้นนะ นะเป็นสุญญต วาทนะ เหมือนเป็นกลุ่มลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าในสายพุทธของเราเนี่ยคำว่าวาทะวาทะเนี่ย นะแปลว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเน้นย้ำเรื่องพวกนี้อยู่บ่อยๆให้เราลงมือ กระทำอย่าเอาแต่ ฟังธรรมอยู่แล้วไม่ยอมลงมือทำนะ อย่างนั้นก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะ ฟังธรรมแล้วก็ลงมือทำ นะ ทำอย่างมีความภาคเพียรต่อเนื่องนะวิริยะวาที ทำแล้วก็ไม่เอาอะไรกับมันนะกริยะวาทีนะเป็นเพียงกิริยาแค่นั้น นะสักว่าทำ ไม่ได้ทำเพื่อเป็นผู้วิเศษไปกว่าใครๆเขาอย่างเงี้ยนะ นะทีนี้ถ้าเรา นะฝึกวางใจอย่างนี้ได้ก็จะทำให้การภาวนาของเราค่อยๆก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ นะทีนี้ยิ่งภาวนาไปยิ่งก้าวหน้าไปยิ่งเข้าใจอะไรชัดขึ้นเนี่ยทีนี้ นะ นะเราก็จะรู้สึกได้เองว่า นะ ความเป็นพุทธเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ข้างนอกไม่อยู่ที่ทะเบียนบ้าน แต่อยู่ที่ใจของเรานี่นะ จิตมันตื่นรู้เบิกบานมากกว่าเดิมไหม นะ มันก็มีสติไปต่อเนื่องค่อยๆรู้ค่อยๆดูไป นะมีเวลาก็นั่งสมาธิ เดินจงกรมฟังธรรมสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่เอาที่ นะเรา พอเหมาะพอดีกับเราอะนะ กับสังขารร่างกายกับเวลาที่มีอยู่เนี่ยนะ ค่อยๆฝึกไป นะใครเขาไม่ฝึกก็ช่างเขานะฝึกตัวเราเองคนในครอบครัวเขาไม่เอาก็ช่างเขา นะแต่ก็ดูกาลเทศะด้วยนะ เวลาไหนควรทำเวลาไหนไม่ควรทำแต่จริงแล้วนะมันสามารถทำได้ตลอดเวลานั่นแหละ จะกินข้าวก็รู้สึกตัวได้นะ จะนั่งดูทีวีกับลูกหลานก็รู้สึกตัวไปด้วยได้อย่างนี้เป็นต้น นะ จะสนทนาพาทีกับเพื่อนฝูงก็รู้สึกตัวได้อย่างเงี้ยนะ นะก็ฝึกรู้สึกตัวไปเงี้ยให้มันเนืองๆต่อเนื่องไป นะทีนี้เวลาที่มันรู้สึกว่าเอ๊ะศรัทธามันอ่อน มันไม่ค่อยอยากจะทำขี้เกียจก็ฟังธรรมนี่ต้อง อาศัยการฟังธรรมบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะกระตุ้นให้ศรัทธามันเกิดขึ้น พอมีศรัทธาก็ อยากจะลงมือฝึกฝนตัวเอง นะมันไม่ได้ง่ายหรอกนะเพราะว่าไอ้ที่อาตมาพูดอยู่ทุกวันนี้มันฟังดูเหมือนง่ายนะแต่ว่า นะ รู้อยู่ว่ามันยาก อาตมาเองก็ยากเย็นแสนเข็ญนะกว่าจะรู้เรื่องได้นะ ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะรู้เรื่องทั้งหมดนะ ก็รู้เรื่องเพียงบางส่วน แต่กว่าจะรู้เรื่องกว่าจะเข้าใจได้เนี่ยไม่ง่ายเลย นะแต่เพราะไม่ง่ายนั่นแหละมันถึงมีคุณค่านะ นะไม่ใช่คิดจะจะบรรลุมรรคผลก็บรรลุเลยจะมีความหมายอะไรนะ ก็เพราะมันไม่ง่ายนี่แหละเราจึงต้องบำเพ็ญบารมีนะ นะ อะไรที่ได้มาโดยง่ายมันก็ไร้คุณค่านะ นะอะไรที่มันง่ายเลยนอนอยู่เฉยๆนี่มันง่ายนะ เล่นโทรศัพท์ทั้งวันนะมันง่าย นะ นินทาชาวบ้านเนี่ยมันง่ายอะไรเงี้ย ไอ้พวกง่ายๆนี่ก็จะทำให้ชีวิตเรามักง่ายมากขึ้นนะ แต่มรรคของพระเจ้าไม่ใช่มักง่ายอย่างนั้นมัน มันยากนะเพราะมันต้องอาศัยการฝึกฝนตัวเอง นะ ฝึกตัวเองอยู่บ่อยๆอย่างนี้แหละค่อยๆดูค่อยๆรู้ไป นะพอมันเริ่มเห็นของจริง เห็นความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยนะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาภายในเนี่ย ที่มันเกิดดับอยู่ทุกขณะจิตได้เมื่อไหร่แล้วทีนี้เราจะค่อยมั่นใจ ขึ้นมาเองว่าโอ้การ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนี่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราจริงๆนะและที่สำคัญคือเราไม่ต้องไป เริ่มต้นใหม่ นะ ชาตินี้มันอาจจะยังไปไม่ถึงไหนชาติต่อไปก็ไม่ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่ นะมันก็จะต่อยอดให้มันไปได้เองเรื่อยๆนะ นะเขาเรียกว่าสั่งสมบารมี นะส่งสมวาสนาบารมีเอาไว้อย่างเงี้ยนะ นะ วาสนาบารมีเป็นเรื่องที่เราต้องทำเองทั้งนั้นนะไม่ใช่ไปอาศัยบารมีของใครอื่น นะต่อให้ครูบาอาจารย์เป็นหลวงปู่หลวงพ่อเป็นพระอรหันต์มาจากไหนเราก็ไม่สามารถที่จะเอาบารมีท่านมาเป็นบารมีเราได้หรอกนะ อย่างมากก็ได้แค่ไปกราบเอาบุญอย่างที่ว่าแล้วนี่แหละ นะ อันที่เหลือก็ สั่งสมเอามีโอกาสให้ทานก็ให้ นะให้ก็อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ใช่ให้อย่างบ้าคลั่งให้จนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัว นะให้พอประมาณ นะประมาณที่ตัวเองจะไม่ลำบากเดือดร้อนเนี่ยนะ นะคนมีมากเขาก็ให้มากได้ไอ้เรามีน้อยก็ให้ น้อยนะ นะแล้วก็ให้คำว่าให้ไม่ได้แปลว่าจะต้องให้วัตถุสิ่งของอย่างเดียว นะให้เรี่ยวแรงให้กำลังให้กำลังใจ ให้คำแนะนำที่ดีอะไรเงี้ยนะให้โอกาสคนอื่นเขาให้อภัยคนอื่นเขา นะให้ความเข้าใจ ต่อคนอื่นเขานะอะไรเงี้ย นะให้นี่มันให้ต้องเยอะแยะก็จะไปคิดว่าพอให้นี่จะต้องเสียเงินอีกแล้วไม่ใช่กัน นะไม่ต้องเสียเงินก็ให้ได้ นะค่อยๆฝึกไป นะแล้วก็ นะมีโอกาสที่จะรักษาศีลอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องมารอมารับศีลที่วัดนะ นะอยู่ที่ไหนก็รักษาศีลได้ทั้งนั้นแหละแค่ตั้งใจแค่นั้นเอง นะ แต่มีโอกาสก็มาเข้าคอร์สอยู่ที่วัดอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าไม่มีโอกาสทำยังไงก็รักษาศีลอยู่ที่บ้านอย่างนี้นะ ทำยังไงเราก็ตั้งใจเอาแค่นั้นเอง ศึกษาให้เข้าใจว่าศีลคืออะไรอย่างนี้นะ นะตอนนี้พอบอกถึงเรื่องศีลปุ๊บเนี่ยหลายคนก็จะหนักอกหนักใจขึ้นมาแล้วเอ๊ะมันยาก นะชีวิตฆราวาสที่มันรักษาศีลได้ยาก นะ ที่จริงแล้วมันไม่ได้ยากหรอกถ้าเราเข้าใจเรื่องของศีลอย่างเช่น นะศีลข้อที่หนึ่งสัตว์นั้นมีชีวิตรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตในองค์ประกอบของเขานะ สามมีจิตคิดจะฆ่าสี่มีความพยายามฆ่าห้าสัตว์นั้นตายลงด้วยความพยายามนั้นอย่างเงี้ยนะ นะก็จะรู้ว่าไอ้การที่เดินเดินไปไปเหยียบมดตายไม่ได้แปลว่าศีลมันจะขาดนะจะได้รู้เรื่องนะ นะอ๋อมันต้องมีองค์ประกอบคือมีเจตนามีความตั้งใจที่จะฆ่า มีความเพียรพยายามที่จะทำจะฆ่าเขาอย่างเงี้ยนะ นะแล้วการพยายามนั้นก็สำเร็จผลอย่างเงี้ย มันถึงจะเรียกว่าผิดศีล หรือยังเราพูดเล่นพูดหัวกับเพื่อนฝูงโอ้ยพูดโกหกเขาอีกแล้วนะ นะมีเจตนาไหมดูที่ตัวเจตนานะ บางทีก็อำกันเล่นเล่นแซวกันเล่นก็ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นจะเป็นมุสาวาทที่ไหน นะมันไม่ได้ขาดง่ายขนาดนั้นนะศีลนะนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ดูที่เจตนานะศีลนี่เป็นเรื่องของเจตนานะ นะแล้วก็ไม่ใช่แค่เจตนา แล้วจบแค่ศีลนะมันเป็นเรื่องของกรรมและผลแห่งกรรม ที่จะตามมาด้วยนะ นะเอาเจตนาเป็นหลัก นะทีนี้พอเราทำอยู่บ่อยๆเข้าก็คุ้นชิน คุ้นชินกับการที่จะมีศีลเอง นะ เกิดความคุ้นชินแล้วต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องอึดอัดลำบากแล้วทีเนี้ย นะแล้วก็อย่าเอาแค่ให้ทานรักษาศีลนะเจริญภาวนาด้วยนะ นะเพราะภาวนาเนี่ยมันจะทำให้จิตใจตั้งมั่นมั่นคง นะมีปัญญาเกิดขึ้น นะปัญญาที่เกิดนี่แหละมันจะทำให้เห็นประโยชน์ของการให้ทาน ของการรักษาศีล ถ้าปัญญาไม่เกิดเนี่ยมันก็ไม่เห็นประโยชน์ ไม่รู้จะให้ไปทำไมทานไม่รู้จะรักษาทำไมศีลอยากจะทำอะไรก็ทำสนุกสนานเพลิดเพลินพอใจยินดีไปเรื่อยเปื่อย นะเพราะอะไรเพราะปัญญาไม่ทำงาน นะ ปัญญาเกิดจากการเจริญภาวนานะสมาธิก็เกิดจากการเจริญภาวนานะ นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวภาวนาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ส่วนมากชาวพุทธไทยเรามันขาดจุดเรื่องการภาวนาเนี่ยให้ทานก็ดีรักษาศีลบางคนก็เคร่งครัดดี แต่พอภาวนาไม่รู้เรื่อง บางทีจะเอาแต่นั่งสงบอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะ นะสมาธิมีแต่ปัญญาไม่เกิดบางทีเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นอย่าเอาแค่ภาวนาอย่าเอาแค่รักษาศีลนะ เจริญภาวนาทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาทำทั้งสองอย่าง นะ สงบก็เอามีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวก็ทำอย่างเงี้ยนะ นะก็ทำควบคู่ไปอย่างนี้ให้มันต่อเนื่องไป นี่พอเราทำได้อย่างเงี้ยต่อเนื่องเนืองเนือง ดีแล้วต่อไปจิตก็จะเริ่มคุ้นชินเป็นอาจินกรรม นะในฝ่ายกุศลนะ นะพอเผลอหน่อย นะสติก็รู้ตัวพอเผลอหน่อยสติก็รู้ตัวเนี่ยก็เรียกว่าคุ้นชิน ในฝ่ายกุศล นะพอเผลอหน่อยไม่มีสติก็หลงจมไปในอารมณ์ต่างๆ ทุกข์กับความคิดตัวเองเลยทีนี้ นะถ้าเป็นอย่างนั้นไปไม่ได้เรื่องแล้ว นะย้อนกลับมาดูตัวเองเนี่ยบ่อยๆบ่อยๆ สติสัมปชัญญะนี่เป็นเบื้องต้นของ ศีลของสมาธิของปัญญาทั้งหมดเลยนะ นะ มันก็เนี่ยหมั่นเจริญสติบ่อยๆ มันใครที่บอกว่าเอ๊ะภาวนาอยู่นะทำไมมัน โกรธง่ายจังทำไมมัน ยังมีกิเลสอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะเอ๊ะทำไม อารมณ์มันแปรปรวนได้ง่ายอะไรเงี้ยนะ รับรองได้ว่าจะเจออะไรที่มันป่วนๆเยอะกว่านี้ที่ที่อาตมาพูดมาในเวลาเราปฏิบัติไปเนี่ย นะ พอผ่าน นะอารมณ์อย่างหนึ่งไปได้ก็จะมีอารมณ์อย่างอื่นโผล่ขึ้นมาอีกนะ ผ่านสถานการณ์อย่างหนึ่งไปได้ก็จะมีสถานการณ์ใหม่โผล่ขึ้นมาในชีวิตเรามันก็ปกติก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะข้างนอกก็เป็นอย่างนี้แหละ นะข้างในก็เป็นอย่างนั้นนะ วันนี้มีราคะรุนแรงนะพอเริ่มรู้ทันสองวันสามวันบางทีก็จะหายนะ พอราคะหายโทสะโผล่อีกแล้วโทสะรุนแรงอ่ะดูมันเข้าไป นะรู้มันเข้าไปพอรู้ทันบ่อยเข้าบ่อยเข้าคลายไปคลายไปดับไป อ้าวแล้วอยู่ๆก็ ง่วงเอาเป็นเอาตายขึ้นมาเนี่ยปวดเอาเป็นเอาตายขึ้นมาฟุ้ง สงสัยวุ่นวายเยอะแยะไปหมดนะที่มันจะประดังประเดเข้ามาซึ่งอารมณ์พวกนี้มันมีอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ไม่ปฏิบัติแล้วมันไม่มีมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ส่วนมากเราก็จะจมไปกับมันปล่อย จิตให้จมไปกับมันจนกระทั่งมองไม่เห็น นะไม่เห็นสภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่จิตของเราเนี่ยทีนี้พอเรา หมั่นสังเกตดูอยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น เข้าใจขึ้นมาเองว่าอ๋อ นะการภาวนาเนี่ยไม่ได้แปลว่ามานั่งทำใจให้มันสงบสุขสบาย ไม่มีอะไรรบกวนไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป็นการ ที่เฝ้าสังเกตดูธรรมชาติของกายของใจอย่างที่มันเป็น นะปล่อยให้เขาทำงานไปธรรมชาติเนี่ยเราห้ามเขาไม่ได้ อากาศร้อน ก็ต้องยอมรับเขาเนี่ย ก่อนหน้านี้ สามสี่ วันที่แล้วอากาศมันหนาวเนี่ยนะ นานๆจะมีทีนึงหนาวเดือนมีนาเนี่ยนะ อันนี้ก็ มันผิดปกตินะแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติก็ยอมรับมันซะแค่นั้นแหละ นะร้อนก็ยอมรับมันซะร้อนก็ดีหนาวก็ดีนะ นะถ้าร้อนก็ไม่เอาหนาวก็ไม่ดีก็ทุกข์ตายแค่นั้นเอง นะมันเป็นอะไรปล่อยมัน สังเกตดูแค่นั้นแหละ นะสังเกตดูใจตัวเองทุกข์ไปกับมันไหมวุ่นวายกับมันไหมปรุงแต่งไปกับมันไหม นะอย่ามัวแต่หลอกตัวเองอยู่ นะ มันถ้าเราเฝ้าสังเกตดูบ่อยๆอยู่เงี้ยมันก็จะทำให้ นะการภาวนาเราก้าวหน้าไอ้คำว่าก้าวหน้าคืออะไรคือจิตรู้ทันอารมณ์ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ไปจมอยู่กับอารมณ์ ไม่ไปกะเกณฑ์คาดหวังวุ่นวายปรุงแต่งอะไรตามมันแค่นั้นแหละนั่นคือ ผลแห่งการภาวนา แต่พูดภาษาพระคือละความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ นะ ละความชอบความชังทุกอารมณ์ที่มันกระทบเข้ามาแค่นั้นเอง นะ ให้มันไปสังเกตดูตัวเองเนี้ย ค่อยๆฝึกค่อยๆทำ เดี๋ยวก็จะค่อยๆฉลาดขึ้นเองทีเนี้ยนะจิตมีปัญญาเกิดขึ้นมีกุศลเกิดขึ้นบ่อยๆนะมันก็ฉลาดขึ้นฉลาดที่จะสละละวาง ไม่ฉลาดที่จะเอาจะมีจะเป็นที่จะยึดจะแบกเอาไว้นะฉลาดที่จะสละละวาง นะถ้ามันยึดมันแบกแล้วไม่ได้ฉลาดนะ ทำบุญแล้วก็ปลาบปลื้มยินดีโอ้ยดีอกดีใจได้ทำบุญนี่นะ เพลิดเพลินพอใจถ้างั้นไม่ได้ฉลาดนะ นะทำบุญก็จบแล้วนะ นะจบไปแล้วนะ นะแต่บุญที่ทำอยู่ได้ตลอดเวลาคือการมีสติสัมปชัญญะเนี่ย ในการให้ทาน ทำแล้วจบแล้วนะ นะก็นึกถึงที่ไรปลาบปลื้มปิติยินดีอ่ะโอเคถ้างั้นไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่ไปยึดไปแบกเอาไว้ นะ ทำแล้วก็วางลงนะ นะ เราทำสละออก วัตถุสิ่งของ ภายนอกเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อสั่งสม อริยทรัพย์ภายในนะสิ่งที่มันประเสริฐมากกว่านั้น นะคือการขัดเกลาตัวเองนะได้สละละวาง ได้ปลดปล่อย ตัวเองออกจากความยึดถือ นะ จากความหนักที่เราแบกกันไว้มาหลายภพหลายชาติแล้วอย่างเงี้ยนะ นะก็ฝึกเอาไว้เงี้ยให้มันต่อเนื่องเนืองๆแล้วเราจะค่อย นะ เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าสอนเจตนารมณ์ของพระเจ้าว่าแท้จริงแล้วการภาวนานี่คืออะไร นะพระเจ้ามาสอนทำอะไรอยู่ต้องสี่ห้าปีเนี่ยนะ นะ ทรงเหน็ดเหนื่อยเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะเราจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พร่ำพูดอยู่ในเรื่องของการภาวนาภาวนาเนี่ยพร่ำพูดถึงเรื่องพุทโธพุทโธอยู่บางทีนะ เจริญอานาปานสตินะพองหนอยุบหนอนะอะไรอย่างเงี้ย นะให้รู้สึกตัวนะอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะได้ยินคำอะไรพวกนี้อยู่บ่อยๆ นะเข้าหูซ้ายก็ทะลุหูขวานะบางที เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีคุณค่าอะไรนะ นะ จะไปเสียเวลาพุทโธพุทโธอยู่ทำไมนะบางคนก็จะรู้สึกงั้น แต่ถ้าเราฝึกวันนี้นะค่อยๆฝึกไปในวันหนึ่งที่เผชิญหน้าความทุกข์มันจะค่อยๆเข้าใจ เข้าใจขึ้นมาเองนะทีนี้ไอ้ธรรมะที่เราฝึกนี่แหละจะมาใช้งานได้แล้วทีนี้ นะเจออารมณ์กระทบแรงๆ ทุกข์แรงๆสุขแรงๆนะสมหวังแรงๆผิดหวังแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้มันจะเห็นได้เลยว่าจิตมันเป็นปกติมากขึ้น มันไม่หวือหวานไม่วุ่นวายมันไม่ฟูไม่แฟบ นะ ไม่เศร้าโศกตีอกชกหัวทุรนทุรายอะไรอย่างเงี้ยนะ นะมันจะรับรู้ได้ว่าอ๋อทุกข์ก็ยอมรับความทุกข์นั้นที่มันเกิดขึ้น สุขก็ยอมรับความสุขนั้นที่มันเกิดขึ้นแต่ไม่เป็นอะไรไปกับมัน นะไม่วุ่นวายไม่ตีโพยตีพายอย่างเงี้ยนะ มันจะค่อยเห็นถึงความสงบเย็นภายในท่ามกลางความวุ่นวายนั่นแหละ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ใครก็มาฝึกแทนเราไม่ได้นะ นะค่อยๆฝึกค่อยๆทำไป นะ ยิ่งที่บอกว่ามีเวลานี่แหละ นั่นแหละคือเวลาฝึก นะยุ่งทั้งวันเลยยุ่งยุ่งนั่นแหละคือเวลาฝึก นะเพราะไอ้ยุ่งยุ่งนั่นแหละดีนักแลนะมันจะทำให้เรา นะดูมันรู้มันมีสติอยู่กับมันได้ง่าย แต่มันว่างๆเงียบๆเนี่ยบางทีมันก็เพลิดเพลินโจมไปในอารมณ์ ไม่ค่อยมีอะไรกระทบอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้ามีกระทบอยู่ทั้งวันนี่แหละนี่อันนี้เป็นเรื่องที่ดี ยังต้องทำมาหากิน ต้องรบทับ จับศึกอยู่กับลูกหลานวุ่นวายอะไร เดี๋ยวคนโน้นทะเลาะคนนี้คนนี้ตีคนนั้นอะไรเงี้ย ดูมันเข้าไปดูที่ใจของเราเนี่ยใจเราเป็นยังไง นะเนี่ยของจริงอยู่กับโลก นั่นแหละคืออารมณ์จริงๆของโลกที่เราจะต้องเจอ นะดูมันก็ไปแค่นั้นเอง นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน